สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมิติใหม่ไทยแลนด์วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเราเองนะครับการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเราเองนะครับในเรื่องของการออมครับแต่ว่าการออมในที่นี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่การฝากเงินในชีวิตประจำวันเท่านั้นครับแต่เป็นการฝากเงินในระยะยาวเราก็ได้รับการสมทบนะครับจากทางรัฐบาลด้วยครับซึ่งเมื่อเราอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับเราก็จะสามารถนำเงินในส่วนนี้มาใช้จ่ายได้ครับความดีก็คือเรื่องของการที่หากเราอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับในอนาคตข้างหน้านั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะยังคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่หรือไม่ครับเราจะยังคงประกอบอาชีพอยู่ได้หรือไม่นะครับนี่คือสิ่งสำคัญครับว่าทำไมต้องเริ่มออมตั้งแต่วันนี้ครับและมิติใหม่ๆนะครับในการออมในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติกันครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับท่านนะครับในช่วงนี้ไปติดตามชมเรื่องราวดีๆกันสักครู่ครับ
เราทุกคนต้องแก่ แต่เราเคยคิดไหมครับว่าเมื่อแก่แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ปัจจุบันนะครับ ประเทศไทยมีวัยแรงงานกว่า สามสิบแปด ล้านคน ในจำนวนนี้แบ่งเป็นกลุ่มที่มีบำนาญและกลุ่มที่ไม่มี กลุ่มที่มีบำนาญเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีสวัสดิการที่จะดูแลพวกเขาในวัยชรา อย่างเช่น พนักงานบริษัทเอกชน ผู้ที่ทำงานกับรัฐบาล หรือผู้ที่ทำงานในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แต่กลุ่มที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับการดูแลจากผู้ใด และมีมากถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทั้งประเทศ คนกลุ่มนี้เสี่ยงมากนะครับ ที่จะเดือดร้อนและขัดสนในยามชรา ข่าวดีก็คือกระทรวงการคลังได้จัดตั้งกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช เพื่อแรงงานนอกระบบและผู้ที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครอง ให้มีสิทธิ์รับบำนาญตลอดชีพ เหมือนกับคนกลุ่มแรก โดยกอช เป็นกองทุนที่เปิดให้ออมโดยสมัครใจ เมื่อคุณเริ่มต้นออม รัฐก็จะช่วยออม และคุณก็จะได้มีโอกาสได้รับบำนาญไปตลอดชีวิต ทีนี้มาดูกันนะครับว่าออมอย่างไร เราถึงจะได้บำนาญจากกอช ง่ายๆครับ ในวันที่คุณยังมีแรงทำงานอยู่ เพียงแค่คุณส่งเงินออมปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท เป็นเวลา สิบ ปีนะครับ คุณจะได้รับบำนาญรายเดือนมากกว่า หกร้อย บาทไปตลอดชีวิตครับ และถ้ารวมกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็เท่ากับว่าคุณจะมีเงินเดือนรวมกันไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเงินจำนวนนี้ไม่มากพอสำหรับใช้จ่ายรายเดือน อยากได้มากกว่านี้ คุณก็ทำได้ โดยการออมให้นานที่สุด และส่งเงินให้มากที่สุด เท่าที่คุณจะส่งไหว ทุกคนมีสิทธิ์ในการออมตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี นั่นคือมีเวลา สี่สิบห้า ปีในการออม ยิ่งออมมาก ออมนาน ยิ่งได้รับบำนาญต่อเดือนมากขึ้น ลองมาดูตัวอย่างการออมเต็มจำนวนโค้งสุดท้ายของคนอายุ ห้าสิบ ปีครับ ถ้าคุณอยากได้รับเงินบำนาญตลอดชีพ คุณต้องออม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ต่อเนื่อง สิบ ปี คุณจะได้บำนาญจากกอช เดือนละ แปดร้อยสามสิบ บาท ตลอดชีวิต แล้วถ้าคุณอายุ สามสิบ ปี คุณออมเต็มจำนวนไปถึงอายุ หกสิบ ปี คุณจะได้รับเงินบำนาญทุกเดือน เดือนละ สามพันหกร้อยหก บาทเลยนะครับ แต่ถ้าคุณยิ่งออมเร็ว ออมเต็มจำนวนตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี คุณมีสิทธิ์จะได้รับเงินบำนาญจากกอช มากถึงเดือนละ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ อย่าลืมนะครับ คำว่าบำนาญนี้แปลว่า คุณจะได้รับเงินจำนวน เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เอาไว้ใช้ตอนที่คุณไม่มีแรงทำงาน ไปทุกๆเดือน ตลอดชีวิต ไม่อยากยากจนตอนแก่ อยากมีบำนาญไว้ใช้มากแค่ไหน อยู่ที่ตัวคุณเองครับ เริ่มออมกับกอช วันนี้ที่ธนาคารและจุดรับสมัครมากกว่า สามพัน แห่งทั่วประเทศ แล้วถ้าอยากรู้ว่าออมกับกอช แล้วจะได้เงินบำนาญเท่าไหร่ ก็มาคำนวณเงินบำนาญด้วยโปรแกรมคำนวณที่เว็บไซต์กอช ได้เลยครับ กอช คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับท่านผู้บริหารคนสวยนะครับของกอชครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติครับคุณจารุลักษณ์เรืองสุวรรณครับสวัสดีครับสบายดีนะครับท่าน
สวัสดีค่ะ สบายดีคุณอาร์ตเป็นไงบ้างคะออมยังคะ
โอ้เริ่มออมเริ่มหยอดกระปุกครับท่าน <laughs> โอ้ย
ออมที่กอชยังคะ อย่าลืมว่าที่นี่กระปุกสองช่องนะ
โอ้ยกระปุกสองช่องครับ
คุณอาร์ตออมกับเรารัฐบาลก็ออมเพิ่มให้ด้วย
ครับ อ่าอันนั้นเป็นการเติมให้นะครับโอ้อันนี้น่าสนใจมากครับเดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับพี่น้องประชาชนเนี่ยบอกเลยว่ามิติใหม่ๆของการออมเนี่ยอยากเข้าถึงกับกอชมากเลยครับให้ท่านย้ำเตือนสักนิดนึงครับว่ากอชเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอยู่บ้านก็ออมได้นะคะโดยใช้แค่มือถือนะคะโหลดแอปพลิเคชันคำว่ากอช
ครับ ครับ
สามารถไปอ่านแล้วแล้วเราคือใครมาจากไหน มีอะไรบ้าง คิว แอนด์ เอ ให้อ่านนะคะ
ครับ
ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนโดยใช้เลขสิบสามหลักของท่านแหละตรวจเข้าไป
บัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนเลย ส เห็นสิทธิ์ปุ๊บสมัครเข้าไปเลยค่ะ
อืม
หรือบอกว่าเอ๊ะสมมติเราติดสิทธิ์ใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วลูกเรามีไหมอ่ะก็ไปไปไปสดสิทธิ์ให้ลูกเรา
ครับ
ถ้าได้ก็ออมให้ลูกเลยก็ได้หรือออมให้พ่อให้แม่ได้หมดค่ะ
ตัดสินใจให้คนในครอบครัวได้เลย
ใช่เพราะว่าเงินออมนี่เป็นสิ่งที่เหมือนกับให้รางวัลกับคนใกล้ตัวด้วยนะคะถ้าตัวเองออมไม่ได้สมมติเราเป็นข้าราชการเรามีลูกมีภรรยาที่บ้านที่เป็นอยู่แม่เป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยก็ออมให้เขาได้
ครับ ครับ หลายคนไม่เข้าใจนะครับบอกว่าการออมกับกอชเนี่ยบางทีเอ๊ะรู้สึกว่ามันต้องออมทุกเดือนหรือเปล่าออมแล้วถ้าเกิดว่าเดือนไหนไม่ออมขาดสิทธิ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ หลักการเราคือการออมไม่ใช่ซื้อประกันเราไม่สามไม่ต้องออมทุกเดือนทุกเดือนนะคะออมปีละครั้งอย่างน้อยปีละครั้งอย่างน้อย
ครับ ครับ
เงินเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกินสิทธิ์ที่เขากำหนดให้ก็คือขั้นต่ำห้าสิบบาทต่อครั้ง
อื
ขั้นสูงไม่เกิน
ม
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อครั้งต่อปีนั่นเองปีนี้ใส่
ครับ
ห้าพัน ปีหน้าใส่ สองพัน ปีถัดไปใส่ห้าร้อยแล้วแต่เราเลยค่ะ
ได้หมดเลย
ได้แต่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคุณออมน้อยคุณก็ได้น้อยเมื่อคุณเกษียณถ้าคุณได้เยอะอันนี้คือเพื่อตัวเองนะคะออม
ได้น้อยอ่า เพื่อตัวเองนะครับเพราะว่าการออมในที่นี้ก็คือการออมแล้วก็รัฐนั้นสมทบทุนให้ด้วยนะครับสมทบกลับกลับเข้ามาให้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะกับเงินออมของตัวเองตามเปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์ที่ทางรัฐบาลเขากำหนดไว้นะคะอย่างเช่นอายุ
นะครับ ครับ อ่า
สามสิบถึงห้าสิบ อ่า
ครับ
สิบห้าถึงสามสิบ ปีก่อนได้ครึ่งหนึ่งเงินออมแต่ไม่เกินเก้าร้อยสิบบาทเอ้ยหกร้อยบาทต่อปีนะคะช่วงที่สองก็คือ สามสิบถึงห้าสิบ ปีได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินเก้าร้อยสิบบาทต่อปี
ครับ
ช่วงที่สาม ห้าสิบ ปีถึงหกสิบ ปีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย
อืม
ใส่ร้อยได้ร้อยนะคะใส่ร้อยได้แปดสิบใส่ร้อยได้ห้าสิบบาทไม่ไม่เอาแล้วค่ะ
ครับ ต้องต้องต้องเริ่มออมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับถึงจะคุ้มครับ
ค่ะ จริงๆยิ่งออมยาวยิ่งดีรู้เร็วออมยิ่งดีค่ะสิบห้าออมได้เลยไม่ต้องไปรออะไรเลยนะคะ
ครับ
หักค่าขนมสักวันละบาทสองบาทเดือนหนึ่งหกสิบบาทเอามาใส่ก่อน เริ่มจากหกสิบบาทต่อเดือนนะวันละสองบาทนะก็พอได้สามสิบบาทละสำหรับเด็กเยอะนะคะ
ครับ เยอะครับ
มันมันก็จะเป็นการเพิ่มพูนไปเรื่อยๆเมื่อสมมุติว่าเราโตขึ้นมารู้แล้วการออมของเราเงินหกสิบบาทได้อีกเนี่ยสามสิบบาทเยอะนะเราก็พยายามปรับเป็นร้อยบาทแล้วแต่เราแหละแล้วแต่เรามีนะคะนี่เพื่อใครเพื่อตัวเอง
ครับ
นะคะเพื่อกับพ่อแม่เหมือนกันถ้ามองว่าอยากสอนให้ลูกมีวินัยก็อาค่าขนมสูตรแม่ให้อาทิตย์ละร้อยขอแม่ขอเก็บสิบบาทนะอาทิตย์เนี้ย
ครับ
ก็ได้ให้รางวัลกับเขาไป
สบายสบาย
นะคะ สบายๆใช่ค่ะ
ไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าออมเยอะได้เยอะนะครับชอบที่ท่านเลขาบอกจังเลยครับบอกว่าเราเป็นการออมไม่ใช่เป็นการทำประกันชีวิตเพราะว่าหลายคนมองว่าโอ้โหนึกถึงอนาคตนะครับในการจะใช้เงินบางคนก็อาจจะไปทำประกันชีวิตที่มีการออมด้วยแต่คุณผู้ชมครับหากเดือนไหนไม่ส่งค่าประกันนะครับแล้วไม่ส่งอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สิทธิ์ค่ะใช่ค่ะสิทธิ์ก็จะมีหลุดไป
ตัดขาดเลย อ๋อ
ไม่ได้เต็มที่แต่การออมนี้ถ้าคุณไม่ส่งก็ไม่ได้แค่เงินรัฐบาลนะคะเท่านั้นเอง
ครับ อ่าเท่านั้นเองง่าย
แล้ว แล้วก็เราเองก็จะไม่ได้เงินในอนาคตน้อยลงเพราะเราส่งน้อย
ๆครับ อืมนะครับ
เป็นเงินของของมันค่ะตะบานที่บอกว่าการออมต้องดูแลที่ตัวเอง
ครับ
จัดสรรให้ตัวเองมีนี้ในขณะตัวเองค่ะเป็นสิ่งที่อยากให้ทำนะคะเรามีแบบหนึ่งคือถ้าคิดว่าเราไม่มีวินัยสมมติเอางี้ตั้งใจเลยนะคะจะออมเดือนละร้อยไปสมัครที่ธนาคารของรัฐได้เลยออมสินธกสกรุงไทยบอกขอหักเงินเดือนเดือนละร้อยบาทเขาก็หักให้ตามที่เราสั่งเลย
ครับ
ปีหน้าอุ้ยโอเคร้อยบาทพอหักได้นะเป็นสองร้อยก็ไปปรับได้
อืม
อันนี้คือการลืม
อันนี้การลืมนะครับหักโดยอัตโนมัติ
อ่าบางคนก็บอกอ่ะเก็บเองเอาไว้ใต้หมอนครบร้อยไปหยอดแล้วแต่ละแล้วแต่พฤติกรรมแต่ที่บอกอย่างง่ายสุดคือใช้แอปพลิเคชันที่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ
หักจากบัญชีเราเลยก็ส่งเดือนเนี่ยตั้งใจทุกวันที่ยี่สิบห้าส่งเงินอ่ะส่งไป อันแล้วแต่แล้วอะค่ะ
อันนี้คือช่องทางในการเข้าถึงการออมนะครับถ้าเกิดใครมีบัญชีธนาคารที่ผูกไว้กับแอปพลิเคชันของธนาคารก็สามารถหักเข้ากับ
ถึงค่ะ ค่ะ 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 กองทุนได้เลย
เงินออมกองทุนได้เลยแล้วก็
ได้เลยใช่ค่ะ
หากใคร ขี้เกียจกลัวลืมนะครับก็บอกทางธนาคารเลยว่าให้หักโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ ธนาคารค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นก็ได้เลยแล้วแต่เราแล้วค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่บอกว่ายังใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็นอาจจะเป็นผู้สูงอายุนะครับ
อ๋อนั่นก็เดินไปที่ที่อำเภอนะคะที่ที่ประการอำเภอของแต่ละที่หรือคลังจังหวัดหรือธนาคารของรัฐสี่แห่งไปบอกเอาบัตรประชาชนไปขอสมัครสมาชิกกอชพร้อมส่งเงินออมได้เลยค่ะทุกที่ค่ะ
ครับ ครับ ครับแต่คุณลูกคุณหลานพาไปหน่อยนึง
ได้ได้เลยค่ะแต่ไม่ต้องมาเกินหกสิบนะคะว่าเราหกสิบไม่ให้ละเกินกว่านั้นยังไม่ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อหกสิบไม่ให้ นะครับอาหารอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่องทางการเข้าถึงนะครับคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้เข้าถึงกับกอชมากกว่านี้ครับเดี๋ยวในช่วงนี้ครับเราไปดูกันนะครับว่าบทบาทภารกิจหน้าที่ของกอชนั้นมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
กองทุนการออมแห่งชาติเป็นกองทุนการออมภาคสมัครใจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติโดยเปิดโอกาสให้คนไทยเข้าถึงการมีบำนาญ เพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตในวัยเกษียณ หากคุณเป็นคนไทยอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี ประกอบอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร ขับรถรับจ้างแม่บ้านรับจ้างทั่วไปหรือไม่มีอาชีพ ไม่เป็นสมาชิกกบขหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอื่น และไม่เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคมยกเว้นมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่ง คุณจะได้ประโยชน์อย่างไร กอชเป็นกองทุนที่เมื่อคุณออมรัฐช่วยออมผ่านเงินสมทบ ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงินออมทรัพย์รัฐค้ำประกันผลตอบแทนมั่นคงสูง มีความยืดหยุ่นสูงส่งเงินเมื่อคุณพร้อม อยากสมัครแล้วทำอย่างไรเริ่มต้นสมัครง่ายๆ ไปที่ธนาคารออมสินกรุงไทยธกสหรือธอสทุกสาขาทั่วประเทศหรือคลังจังหวัด หรือสถาบันการเงินชุมชนที่ร่วมกับกอช โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวหรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาทำแทนก็ได้สมัครฟรีพร้อมส่งเงินงวดแรกได้ทันที การส่งเงินสะสมเข้ากอช นับรอบปีปฏิทินสมาชิกส่งเงินขั้นต่ำห้าสิบบาทหรือสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีส่งเงินเดือนละหนึ่งครั้งไม่เกินสิบสองครั้งต่อปีมีความยืดหยุ่นยิ่งออมมากยิ่งได้มากโดยเมื่อคุณออมรัฐจะช่วยออมผ่านการจ่ายเงินสมทบให้ตามช่วงอายุ นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปเงินในบัญชีของสมาชิกจะประกอบด้วย เงินสะสมของสมาชิกเงินสมทบจากรัฐบาล และดอกผลจากการลงทุนของกอช.
หากสมาชิกออมไปสักระยะแล้วเกิดเปลี่ยนงานมาทำงานในระบบก็ยังคงเงินในบัญชีไว้ได้โดยกอช.จะนำเงินของคุณไปบริหารต่อเนื่องคือได้รับดอกผลจากการลงทุน แต่เงินสะสมที่ส่งเข้ามาช่วงนี้รัฐบาลจะไม่ส่งเงินสมทบให้ และหากต่อมาสมาชิกออกจากระบบและส่งเงินสะสมอีกครั้งก็จะได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลตามเดิม ในกรณีที่สมาชิกเกิดทุพพลภาพก็สามารถขอรับเงินสะสมและดอกผลของเงินสะสมทั้งหมดหรือบางส่วนได้หนึ่งครั้ง เมื่อรักษาหายหรือพร้อมส่งเงินอีกครั้งก็ส่งเงินสะสมต่อได้โดยรัฐก็จะส่งเงินสมทบให้ตามเดิม ในกรณีที่สมาชิกเสียชีวิตกอช.จะคืนเงินก้อนทั้งหมดของสมาชิกให้กับผู้รับผลประโยชน์หรือทายาทตามกฎหมาย ในกรณีที่สมาชิกลาออกคือขอรับเงินคืนก่อนอายุครบ หกสิบ ปี กอช.จะคืนเงินสะสมของสมาชิกบวกดอกผลของการลงทุนจ่ายคืนทั้งหมดในครั้งเดียวแต่สมาชิกจะไม่ได้รับเงินสมทบจากรัฐและดอกผลการลงทุนของเงินสมทบนั้น สมาชิกที่ออมถึงอายุครบ หกสิบ ปีจะได้รับเงินบำนาญจากออช.โดยเงินของสมาชิกจะถูกนำมาคำนวณ หากคำนวณแล้วผลลัพธ์ได้น้อยกว่า หกร้อย บาท กอช.จะจ่ายเงินคืนให้ทุกเดือนเดือนละ หกร้อย บาทจนกว่าเงินในบัญชีจะหมดลง แต่หากคำนวณแล้วผลลัพธ์ได้มากกว่า หกร้อย บาท กอช.จะจ่ายเงินบำนาญให้สมาชิกทุกเดือนตามจำนวนเงินที่คำนวณได้แม้เงินในบัญชีหมดก็ยังคงจ่ายต่อทุกเดือนจนกว่าสมาชิกจะเสียชีวิต คุณออมรัฐช่วยออมคุณได้บำนาญกอช.สนับสนุนทุกการออมอย่างมีเป้าหมาย
โอ้คุณผู้ชมครับเป็นการออมที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเราเองจริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการด้วยปกติเนี่ยหลายคนบอกว่าโหข้าราชการนั้นสามารถที่จะพอเกษียณไปแล้วนะครับก็มีเงินบำนาญไว้ใช้นะครับแต่ว่าการออมของเราเนี่ยครับมีเงินด้วย
ก็บอกว่าเรามีบำนาญด้วยตัวเองนะคะ
อ่าครับ
บางคนบอกข้าราชการเป็นอิจฉาเขาจังไม่ต้องอิจฉาค่ะเราสร้างด้วยตัวเองบำนาญเพื่อตัวเองอันนี้กอชที่ตอบสนองตรงนี้นะคะ
ครับ
มีบำนาญได้สร้างด้วยตัวเองกับเราได้ค่ะ
ครับการปรับเปลี่ยนนะครับทัศนคติให้คนไทยนะครับรู้จัก มีวินัยในการใช้เงินรู้จักที่จะรักการออมมากยิ่งขึ้นเนี่ยทางกอชเนี่ยเรามีแนวทางไงบ้างครับ
นี่หนูต้องลุกขึ้นมาดูตัวเองสำรวจตัวเองว่าตัวเองใช้เงินอย่างไรนะคะใช้เงินกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเราอาจจะขอแบ่งนั้นมาสักส่วนหนึ่งลดทดลองก่อนนะคะส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
สองปรับพฤติกรรม อันที่สามเปลี่ยนเงินใช้มาเป็นเงินออมบ้างนะคะ
อืม
ต้องออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนออม
ครับ
นะคะต้องต้องอย่างที่บอกต้องมีเงินสองส่วนออมเพื่อ เกษียณอายุกับออมเพื่อฉุกเฉินเวลาเราเกิดวิกฤตชีวิตของเราอาจจะมีก็ได้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราต้องมีประมาณสองส่วนนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ลุกปรับเปลี่ยน
เปลี่ยน ใช่ค่ะ
สามตัวนี้เองจะทำให้เรามีความมั่นคง
ค่ะลุกขึ้นมามาสู้ใหม่นะคะ
ดูตัวเองหน่อยนึงเป็นไรบ้างวันนี้ใช้จ่ายยังไง
อ่าใช่ค่ะ อ่า ยังไงใช่ค่ะการการเป็นยังไงแล้วก็ปรับตัวเองจากการที่ใช้จ่ายแบบไม่ได้ดู
ครับ โอ้ย
อ่า
ตรงปรับเนี่ยแหละครับท่านยากสักนิดนึงครับ
ค่ะ ต้องลดค่ะปรับแล้วก็ลดแล้วก็เปลี่ยนตัวเอง
ครับ
จากเคยที่ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขอเก็บหน่อยสักสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะคะ
ครับ
ค่ะลองดูอะไรที่ไม่จำเป็นไม่จ่าย
อืม
อันไหนที่อย่างที่บอกรายได้เราอาจจะมีช่องเดียวแต่รายจ่ายเราสามารถบริหารจัดการได้นะคะ
ความจริงก็ทำได้
ทำได้ค่ะลดค่ากาแฟลดค่าชานมไข่มุกลดลดซื้อเสื้อร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแล้วก็อาจจะขอตรงนั้นหรือการอะไรทุกอย่างหนึ่งออกมาปรับเปลี่ยนนะคะใช่
คือความจริงแล้วสิ่งที่ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับบางคนนี่บอกโอ้โหเห็นสินค้าราคาถูกนะครับเอาซื้อไปก่อนเถอะมันถูกนะครับนานๆที่จะเจอของถูกรีบซื้อไว้ก่อนความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้แหละเราสามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นเงินออม
ค่ะ ต้องดูบางคนนะเห็นตัวตัวซื้อรถสองคันบอกซื้อกระบะไปคันเอาไปขนของเลยถามว่าขนของเนี่ย
ครับ ทุกวันไหม
ใช่อาจจะแค่เดือนละครั้งปีละครั้ง
ครับ
จ้างดีกว่าไหมบางทีต้องจะก่อนจะลงตัดสินใจในการซื้อไม่ใช่ว่าจะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วมัน work นะคะต้องมาดูว่าเราใช้คุ้มไหมอะ
อืม
สิ่งที่ต้องทำเห็นหลายที่ค่ะคือว่าบางทีใช้ตังค์ว่ามันถูกที่บอกลดราคาศูนย์เปอร์เซ็นต์เองศูนย์เปอร์เซ็นต์คือใช้ในอนาคตนะคะอาจจะต้องลดบางอย่างว่าเราทำเพื่ออะไรซื้ออะไรอย่างมันเสื้อผ้าเนี่ยพอหรือยังหรืออะไรสักอย่างสิ่งที่นอกเหนือความจำเป็นนะคะคงต้องปรับพฤติกรรมเราก่อนแล้วก็เอาเงินนี้มาเป็นเงินออมเอาไว้ใช้ตอนเราไม่มีแรงทำงานอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนมีบำนาญทั่วถึงนะคะแต่ต้องดูแลตัวเองแล้วเก็บกับรัฐบาลที่เขาทำให้
ครับ ครับ ท่านเลขาครับตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกโอ้โหทำยากเหลือเกินนะจะทำยังไงโดยเฉพาะยิ่งครับคุณสุภาพสตรีนะครับบางทีเนี่ยโอ้โหสิ้นเดือนฉันจะต้องซื้อละลิปสติกสักสักแท่งแล้วกันซึ่งความจริงก็ยังมีอยู่
ก็อาจจะต้องลดราคาเพราะว่าลิปสติกเรามีแค่ปากเดียวนี่อาจจะเหลือแค่
ครับ ครับ
ปีละสองอันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าก็บอกบุคคลอิจฉาราชการมีบำนาญต้องราชการเขามีอะไรเขาหักเงินเดือนนะคะเขาโดนหัก
ครับ ครับ โดนหัก
ใช่แต่เราอ่ะไม่ได้หักเราต้องเก็บเองเพราะมันเนื่องจากเป็นภาคสมัครใจอันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันอย่าอิจฉาคนอื่นจริงๆดูแลตัวเองก็คือปรับพฤติกรรมในการในการใช้จ่ายมาเป็นการออม
ครับ ครับ
ทุกคนจะมีบำนาญทั่วหน้าค่ะใช่ค่ะ
ครับมีสมาชิกไหมครับที่ตอนแรกอาจจะมาออมก็ได้คือแต่ว่าไม่ได้จะสนใจอะไรมากมายเกี่ยวกับการออมนะครับแต่ว่ารัฐเปิดโอกาสให้ออมเราก็ออมไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เห็นเลยครับว่าการออมกับกอชนั้นโอ้โหสร้างประโยชน์ให้กับเขามากเลยครับ
จริงๆมีค่ะเขาบอกว่าให้ตังค์จริงเหรออ่าที่เวลาบอก บอกบอกบอกว่าออมแล้วรัฐบาลเติมของเรานี่หลักการนะคะออมเดือนนี้เดือนหน้ารัฐบาลจ่ายเลยจ่ายคู่กันไปเลยค่ะจะเห็นว่าเงินออมซึ่งในมือถือแอปพลิเคชันเราเนี่ยสามารถสมัครส่งเงินตรวจสอบสิทธิ์ดู
ครับ ครับ
portfolio ก็คือเหมือนสมุดเงินฝากอะอยู่ในมือถือเราอุ้ยวันนี้เรามีตังค์เท่าไหร่แล้ว
ครับ โอ้
เห็นเลยนะดอกผลเท่าไหร่จะมีอย่างนั้นเลยค่ะให้เห็นนะคะเป็นสิ่งที่แบบเออมันมีจริงๆเงินเติมจริงๆนี่
ครับ เออ
อ่ะก็เห็นละรู้สึกก็
ยิ่งสนุกกับการออมครับ
ยิ่งสนุกใหญ่เออใช่ค่ะว่ามีคนมาเติมตังค์ให้ไม่ใช่ออมอยู่ขาเดียวนะคะค่ะ
ครับ ครับ การเบิกท่านบอกว่าต้อง หกสิบก่อน
หกสิบใช่ค่ะ
ครับ
คืออย่างนี้หลักการทางนี้คือว่าเราต้องมีบำนาญใช้เป็นรายเดือนยามเกษียณไม่ใช่เงินก้อนนะคะบางคนอาจจะมาขอเงินก้อนคืนมันมันผิดหลักการแต่ต้นเพราะเราบอกแต่ต้นว่าเงินกองเนี่ยเอาไว้ใช้ยามหกสิบอย่างเดียวกรณีเดียว
ครับ ครับ
นอกจากเสียชีวิตระหว่างทางเราให้เป็นเงินก้อนค่ะให้กับทายาทไปแต่ว่าถ้าหกสิบแล้วเราจะเอาเงินมาคำนวณให้เลยว่าเงินท่านได้เดือนเท่าไหร่จนกระทั่งจะเงินหมดหรือเลยบำนาญแล้วก็ดูแลใน rate rate อัตราเดียวกันเลยในสิ่งที่กอชทำให้
ครับ คือไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตแต่คงไม่มีใครอยากจะเสียชีวิตก่อนที่จะได้ใช้เงินของตัวเองนะครับ
ไม่ต้องกลัวค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ
เงินออมก้อนนี้ก็จะส่งให้กับทายาทไป
สู่ทายาท
แต่ว่าความมั่นคงกับชีวิตคุณเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงวัยที่คุณเกษียณเกษียณ
ใช่ค่ะ ค่ะ อาอาจจะไม่เห็นภาพ
ครับ
ว่าหกสิบเราจะสภาพยังไงไม่รู้มีแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นั้นเรามีเงินตรงเนี้ยมาหล่อเลี้ยงรายเดือนกับเงินอื่นๆที่ทางรัฐบาลหรือว่าเรามีช่องทางอื่นได้เอามาหล่อรวมกันและมีเงินพอใช้หลังเกษียณนะคะ
จะทำอะไรครับ ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับอยากให้ท่านฝากเอาไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คนไทยมีการออมเยอะๆครับ
จริงๆอยากให้ทุกคนนะคะตระหนักว่าบำนาญนะคะหลังเกษียณเนี่ยทุกคนสร้างได้ไม่ต้องอิจฉาใครเองเราสามารถสร้างด้วยตัวเองถ้าท่านมีสิทธิสมัครนะเชิญสมัครกอชเลยค่ะซึ่งมีแต่ได้กับได้นะคะค่ะ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับ เราได้เห็นนะครับว่าการออมนั้นความจริงแล้วเนี่ยก็มีการพูดกันมาอย่างยาวนานนะครับว่าต้องมีการออมกันเอาไว้นะครับ
ค่ะ
อย่างคำที่บอกว่าหนึ่งสลึงพึงมันจบให้ครบบาทนะครับ
ให้ครบบาท
อันนี้ก็ถือได้ว่าสำคัญครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าอนาคตนั้นก็เกิดขึ้นมาเป็นเงินก้อนครับ โดยเฉพาะยิ่งครับกับการออมกับทางกอชนะครับ ถือได้ว่าเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราในยาม หกสิบ ไปแล้วนะครับ มีเงินใช้อย่างแน่นอน ยามนั้นเองเราก็ไม่รู้นะครับว่าสุขภาพร่างกายเราจะเป็นยังไง
ค่ะ
จะมีอาชีพอยู่หรือไม่นะครับ
ค่ะ
การออมถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับท่านเลขาธิการนะครับคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติอย่างสูงครับ ที่ได้มาแชร์ข้อมูลดีๆในมิติของการออมแบบใหม่นี้นะครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเทศไทยครับ
อย่างที่เราทราบนะฮะในสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยในเรื่องของการระบาดของโควิดนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการการระบาดของโควิดเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะเพื่อที่เราจะตรวจสอบนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะที่เราเดินผ่านมาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขามีเชื้อโควิดไหมนะครับแล้วเขาจะไปแพร่เชื้อแล้วจะไปขยายผลให้คนอื่นไหมเพราะฉะนั้นคณะวิศวะเนี่ยก็เลยสร้างนะฮะที่เราเรียกว่าตู้ในการสวอปเชื้อแบบ เรียกว่าเป็นเป็นแรงดันลบนะฮะแรงดันลบก็คือระบบดูดนะฮะถ้าเราพูดง่ายๆคือระบบดูดนั่นหมายความว่าอะไรนะฮะหมายความว่าขบวนการต่างๆในตู้นี้เนี่ยนะครับคนที่เข้าไปเพื่อจะรับการตรวจเนี่ยนะฮะเวลามีการสวอปเชื้อเนี่ยนะฮะการสวอปเนี่ยจะมีการไอกระจามเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไอกระจามเนี่ยก็จะสเปซเข้าไปทั่วเลยนะฮะไปยังสิ่งแวดล้อมต่างๆทั่วไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าจะมีตู้นะฮะที่จะควบคุมการสเปรย์เพราะฉะนั้นเชื้อที่อาจจะมีการไอจามในขณะการเก็บเชื้อเนี่ยนะครับมันจะถูกระบบนี้นะฮะที่เป็นระบบดูดนะฮะเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องดูดนะฮะดูดเชื้อหรือดูดสิ่งต่างๆนะฮะที่อยู่ในตู้นี้เข้าไปผ่านระบบการกรองการฆ่าเชื้อซึ่งเวลาผ่านการกรองการฆ่าเชื้อแล้วถึงจะปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมนั่นหมายความว่าอย่างไงฮะระบบตู้แบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่มันจะไม่ทำให้เชื้อที่อาจจะมีอยู่ในตัวผู้ผู้ผู้ที่มาตรวจเนี่ยมันแพร่กระจายไปในสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นถือว่าเป็นระบบที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะก็ว่าได้เพราะว่าถ้าเราเอาตู้นี้ไปวางไว้ในตึกวางไว้ในอาคารต่างๆเนี่ยถ้าเรามีข้อสงสัยเราจะมีการตรวจสอบเนี่ยนะฮะจะให้คนที่ถูกตรวจสอบเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในนะฮะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วคุณหมอนะฮะก็จะยื่นมือไปนะฮะเพื่อไปตรวจสอบเมื่อเรายื่นมือเข้าไปในตู้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะฮะลมเนี่ยมันจะดูดออกไม่มีทางนะฮะที่ลมภายในตู้จะออกมาข้างนอกเพราะนี่เป็นระบบดูดที่เรียกว่าเป็น negative นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการดูดออกอย่างเงี้ยบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะไม่มีเชื้อโรคออกมาภายนอกตู้ได้ และที่สำคัญอีกกรณีหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยระบบนี้คิดมาจากนวัตกรรมต่างๆของคนไทยที่ดีมากๆเลยคือเราดูแลคนที่มารับการตรวจไม่เหมือนกับเกาหลีนะฮะระบบของเการะบบของเกาหลีเนี่ยก็คือจะเอาเอาแพทย์ไปอยู่ข้างในแล้วก็ผู้ตรวจเนี่ยก็คือมาตรวจมาอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นคนข้างนอกเวลามีไอจามมันจะสเปซไปทั่วถูกไหมครับเขาเลยต้องวางไว้ภายนอกอาคารนั่นก็คือเป็นอีกระบบหนึ่งแต่คนไทยเนี่ยหมอคนไทยหลายๆคนเราคิดวิเคราะห์กันมากกว่านั้นก็คือต้องดูแลทั้งบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่มารับการตรวจต้องไม่ให้เขาติดเชื้อ ไม่ให้เขาติดเชื้อคือเมื่อมีการเมื่อมีการคนแรกเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเชื้อมีการไอจามมีการดูดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เขาออกไปเนี่ยเราก็จะสเปรย์แอลกอฮอล์ ที่สำคัญก็คือเวลาเราสเปรย์แอลกอฮอล์ปั๊บเนี่ยนะฮะเราปิดระบบสเปรย์แอลกอฮอล์มันก็จะเป็นการฆ่าเชื้อทำให้คนที่จะเข้ามาต่อไปเนี่ยมีความมั่นใจได้ว่าทั้งฆ่าเชื้อแล้วทั้งระบบดูดที่ดีมากๆเลยนะฮะปกติเนี่ยเขาจะใช้ความความดันนะฮะในเรื่องของการดึงอากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะฮะสิบสอง air change แต่ตู้นี้ทำได้ถึง สามสิบสี่สิบ air change นั่นหมายความว่าอากาศเนี่ยมันจะถูกดูดเข้ามาจากภายข้างหลังนะฮะแล้วก็จะดูดออกตรงนี้ ด้วยอัตราการดูดที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ระบบเชื้อระบบอะไรต่างๆภายในตู้เนี่ยผ่านระบบดูดแล้วก็ฆ่าเชื้อแล้วก็กรองก่อนที่จะปล่อยออกมานี่ก็คือความต่างของระบบตัวนี้ซึ่ง ที่คณะวิศวะนะครับได้ทำตู้ negative pressure ตัวนี้เนี่ยนะฮะเข้าไปร่วมกับภาคอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็ด้วยคุณสมบัติต่างๆของตู้นี้เราเรียกว่าเราถือว่ามีคุณภาพสูงเพราะว่าขบวนการของตู้นี้ผ่านการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการรั่วนะฮะการตรวจสอบด้วยการยิงอนุภาคเพื่อดูว่ามันมีการรั่วไหลนะฮะในขั้นตอนการกรองไหมนี่ก็คือเป็นคุณสมบัติที่ เราต้องเรียกว่าวงการแพทย์เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นศิริราชก็ดีรามาก็ดีนะผ่านการปรูฟตัวนี้เขามั่นใจเขาพร้อมที่จะเอาตู้ตัวนี้ไปใช้ตรวจผู้ที่จะมาตรวจโควิดหรือแม้กระทั่งวัณโรคหรือโรคติดต่อต่างๆเนี่ยให้คนที่มาถูกตรวจเนี่ยอยู่ข้างในเมื่อมีการไอกระจามเขาก็จะมีระบบกักเก็บระบบระบบกรองระบบอะไรที่ดีเพราะฉะนั้นตู้นี้นอกจากสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังสามารถใช้กับโรงพยาบาลอะไรต่างๆมากมายซึ่งขณะนี้โรงพยาบาลร้องขอมาเราสี่ร้อยกว่าโรงพยาบาลตอนนี้เราทำตัวนี้นะฮะแล้วก็ส่งออกไปแล้วหนึ่งร้อยโรงพยาบาลนะครับก็ตอนนี้ก็สั่งเพิ่มอีกหกสิบที่นะฮะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบที่ที่กระจายไปทั่วประเทศนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของนวัตกรรมที่เราเนี่ยเราบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเรามีระบบการคัดกรองที่ดีมันจะช่วยเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ได้ตรวจสอบได้ว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโควิดไหมนะครับเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะฮะหมอของประเทศไทยเนี่ยเก่งที่สุดก็ต้องได้รับเครื่องมือที่ดีที่สุดเป็นอาวุธให้เขานะครับเพื่อที่จะไปช่วยกันนะฮะเพื่อทำให้ประเทศเราเนี่ยหลุดพ้นนะฮะจากสถานการณ์โควิดอันนี้ไปได้นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับเรื่องราวนะครับของการออมครับซึ่งถือได้ว่าการออมในวันนี้จะเป็นการสร้างบำนาญให้กับเราในวันข้างหน้านะครับและการที่เรามีบำนาญไว้ใช้ในยาม หกสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเราเองครับคุณผู้ชมอย่าลืมกันนะครับว่าเรามาร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยมองไปข้างหน้ากับมิติใหม่ไทยแลนด์ครับวันนี้เวลาของมิติใหม่ไทยแลนด์หมดลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ